สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะย้อนหลังภาพเหตุการณ์เด้อค่ะเนื่องในงานศพของปู่เพ็งประจันค่ะอาจสิเห็นในคลิปว่าก็สิมีบางส่วนที่ม่วนซื่นโฮแซวในเด้อค่ะ อันนี้ก็จะบ่ค่อยซีเรียสเนาะว่าก็จะเป็นกิจกรรมในการเฮ็ดอาหารค่ะ จากถ่ายจากทางด้านแม่ครัวเด้อค่ะ อาหารก็สิบ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่งเบิดเด้อค่ะถ่ายมาเป็นบางส่วน แล้วก็รวมไปถึงการเฮ็ดปราสาทเพิงค่ะ การเฮ็ดบุญแจกข้าวเด้อค่ะ การร่วมแรงร่วมใจของปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องเฮาเด้อค่ะ จัดสรรรับอาหารแล้วก็คอยต้อนรับแขกค่ะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ตัวนี้สิบ่ได้อยู่ในส่วนของพิธีการนะคะส่วนของพิธีการต่างๆเฮาสิเอาไว้ในคลิปหน้านะคะ แล้วก็จบลงที่การเฮ็ด เจดีย์เด้อค่ะไว้คุณปู่ได้เก็บเถ้ากระดูกเนาะค่ะจังไดก็ติดตามรับชมกันได้ค่ะ
งานล้างจานงานเฮือนดี <laughs> พี่ปื้มสวัสดีครับ น้องบอตองสวัสดีค่ะ พี่เต้ยสวัสดีค่ะ พี่ชมพูนุชสวัสดีค่ะ เก่งมากค่ะ ต้องมีทิปแน่ๆเลย ช่วยงานเฮือนดีคุณปู่
ดูค่ะ มาดูคนขัดกระทะใกล้ๆค่ะ ไม่ได้ใช้นะคะ น้องเต็มใจ
<laughs> โอลิหลาแพ้ไปแล้วนะ โอเคโอเค อีก2 วันอีก2 วันช่วยกันช่วยกันลูกเก่งมากๆได้น้ำพอครัว แม่ครัว แม่ครัวอย่าจมหลาย
กระเทยครัวห้า
กระเทยครัว
แม่ครัวอันนี้กระเทยครัวค่ะ
กระเทยครัวค่ะ มือวางอันดับหนึ่งประเภทตำ
พี่มัมมีกากหมูไหมครับ
กากหมูอยู่ในนี้นี่หั่น
หมดแล้ว
เอาบอก
เอาไปให้ยายนะ
เออยายจะอม <laughs> ยายจะกิน
เบิดดีบ่
แม่ อันนี้ครัวไทย อู่ข้าวอู่น้ำตอนค่ำค่ะเข้าวุ่นวายไปแล้วเทื่อนึงเนาะอันอาโคงเนาะ อันนี้ก็เริ่มพักกันวุ่นวายไปเธอเริ่มวุ่นวายเทื่อนึงมืออื่น โอเคค่ะ โอเค <laughs> โลกมันเปลี่ยนไป
ผู้ชายเขาก็สิไปล้างถ้วยป่ะ
เออหั่นผักแล้วก็ไปล้างถ้วยได้หญิง คุณน่ะ
ยิ่งเลยพูดผู้ยิ่ง
ผู้หญิงเด้ ผู้หญิงสับหมู กับเจอูด
พี่ตูด
โอ้ยเจตูด อีตวดอีตวด
ใหญ่เลยพี่ตูด
โอ้ย
นักกินช่วงนี้
เอากินแซ่บเนาะ ไปแม่นๆอีตวดมึง
ทีมงานกำลัง
ก็ห่อแหละ
ชำแหละ หมู เออ
กินเมื่อไหร่แล้วผมจะแต่กินแต่
นั่น
โยกแก่ข่อยนะ
เติมอยู่เรื่อยเติมอยู่เรื่อย
เขาเห็นไหม มาเขียนชื่อติดไว้
บ่เอาเลือดเด้อบ่เอาเลือดเด้อ
ครับผมอาจารย์ขอบคุณครับที่เป็นห่วง ในเรื่องก็อายุอย่างไปถึงนิ้วนี่
ดูมือสับเลยนะ
นี่ ชำแหละชำแหละ เอาเบิ่ง มือสับ มือสับ แต่ละแก้ว คือนี่ละว่างเลย เดี๋ยวแก้วนี้กิน
เสียละ
เฮ็ดดีกว่านี่
ไอ้พง ยิบตัว
เอาไปให้เขียนครับ อันนั้นนะ
เจียว
เห็นแล้วว่าเอา
เครียดบ่
อันนี้เมนู
เครียดเรื่องหยัง
เมนูต่อไปสิเป็นหยัง
อันนี้สิต้องไปเฮ็ดแกงจืดค่ะ มื้ออื่นเช้าค่ะ มื้ออื่นเช้าเราตี 2 ตี 3 นี่แหละ จะลุกมาแกงโลด อาจจะบ่ได้นอนคืนนี้ ยาวๆ ไปดูมือสับอีกคนหนึ่ง ผู้ชายหั่นผัก ผู้หญิงสับหมู
เนาะ ธรรมดาเนาะ ผู้หญิงเป็นเพศที่ละเอียดอ่อน
เอาใส่จานไป
ไป
ลาบเม็ดอัน ลาบ ลาบบ่หั่นเนาะ บ่เอาแล้วมันบอก
เป็นหยัง แล้วเป็น
ดังโป้งโป้ง
โต้นนมออก
อันนี้ตายบ่วะ
นมมึงเหรอ
หน้ามึงดังโป้อยู่ เอาถามไปเตรียมความคำหนึ่งไปแล้ว ดังยังได้ยินอยู่นะ ส่วนเรื่องนี้ เราออกมาไว้นะ
ทีมงานกำลังซอยกันเฮ็ดกับข้าว งานส่งคุณปู่ขึ้นสู่สวรรค์นะครับเด้อ
น้ำมันเลยอยู่นะ
มีแต่ลูกหลาน ตอนนี้เดี๋ยว
ที
มงานแม่ครัวเพิ่นสิมาต่อกันตอนสักตี 2 ตี 3 ครับ ตอนนี้เตรียมการไว้ก่อน
น้ำมันมันนี่ไหม
ช่วงหัวค่ำประมาณ 2-3 ทุ่ม
ออกไปเจียวกันครับผม
พ่อครัวกำลัง
สัจธรรมของชีวิต
ลูกหลานกำลังซอยกันเฮ็ด
ทำไหน
กับข้าวสู่พี่สู่น้องกินมื้ออื่นครับ
โปรตีนเนาะ ไม่จ้อย อีจอยปวดเขาเลยกันบ่
แม่น แม่น โทรเอิ้นมาเลย
รู้ว่าไอ้จอยนี่เตี๋ย
อาจารย์ว่าถ้าสมมุติว่าหมูมาให้โทรเอิ้นเด้อ หมูโต โทรไปเอิ้นปุ๊บ โอ๊ย แม่มาบ่ได้แล้วนะ ปวดหัว
จังซั่นล่ะ
เฮ็ดเวียก
เตรียมการ
หน่อยค่ะ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ มีกินอยู่บ่ที่ว่า
นั่นแล้ว เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์ให้
แล้วมันโดนๆ เทื่อ
กำลังสิปิ้ง ปิ้งหยัง ปิ้งหนังหมูเนาะ ปิ้งหนังหมูหอมๆ
ได้อย่าง
หนังหมู ตอนนี้เป็นส่วนนมหมู ติดหนังก่อน
ไปเนาะ หมูหนัง นอนแล้วบ่หญิง หญิงแว่น <laughs> นอนแล้วบ่ เอ้ย ฉันต้องเฝ้าหม้ออาหารฉันก่อน เอาเด้อ อย่าพากันลืมมานึ่งข้าวเด้อ กองดากซะกุย <laughs> เอ้ย เวลาตี 3 เวลาตี 3 เวลาตี 3 คณะแม่ครัวก็ตื่นขึ้นมา นกน้อยอุไรพรของเฮา <laughs> นอนแน่บ่นอนแน่ โอเค นี่แผนกของที่ระลึกเนาะ บ่ได้เอิ้นของชำร่วยเนาะ แผนกของที่ระลึกค่ะ
เบิ่งสิไปเว้าเอง
เว้าแฮงไป ไปเว้าแฮงไป
เจ๋งไป ไปเว้าเอา
เพิ่นบ่ได้ติดอากายเฮา
สิไปเฮ็ด
บ่
โอ้คุณป้าทองคะ อร่อยไหมคะ เยี่ยมเลย คุณยาย คุณยาย love ด้วย คุณยาย love เขาก็ไม่บอก
น้ำมันก็แซ่บ
น่ากินบ้านงานนะคะ กับคุณยาย สาวๆหมู่6ค่ะ
นี่จะพูดนะ
สาวๆหมู่6
เพื่อนกันนี่เขาห้องเดียวกันนี่
อืม
พกชีวิตไปหรือสอง
เพื่อนเขินเลย
เพื่อนเขิน
เพื่อนเขินเลย
แก้วกินเล่นไปอีก แก้ว
เพื่อนเขิน คุณยายขาดเหลืออะไรบอกด้วยค่ะ เหลืออะไร พอได้ค่ะ
หาเนี่ยกินพอกินกินพอกันนั่น
ถึกใจผู้เฒ่าถึกใจผู้เฒ่า
ใจค่ะ
อ้าวตัวนี้คุณยายเมาค่ะ เดี๋ยวจะพาป้านางน้ำ
ร่างทางไม่ได้มันสิถ่ายแล้วกล่องถ่ายที่
ขออนุญาตค่ะ คุณติ๊กเอาลงช่อง YouTube นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ค่ะเรือยังกระบอกด้วยค่ะ ท่านสะท้ออะไรไหมคะ
พอแล้วค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ
เยอะแยะแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
เขาไปหาครัวกระแตครัว นกปู
ขออนุญาตค่ะ ขอบคุณท่านพ่องานค่ะ คุณลุงของเรา ขาดคุณลุงนี่แย่เลยงานวันนี้ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขาดคุณลุงนี่แย่เลยงานนี้ คุณลุงปีชาค่ะ คุณลุงเหลิงค่ะ นี่คุณยาย คุณยายแซ่บบ่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณยายด้วยค่ะ คุณยายเยี่ยมเลย ขอบคุณค่ะ น่ากินบ้านเฮานะยายเนาะ จ้า ขอบคุณค่ะตำบักหุ่งแบบนัว แซ่บค่ะ นี่ชมพู่สุดท้ายค่ะ เจ้าภาพค่ะหนึ่งเจ้าภาพหนึ่ง กินกับแขกค่ะ เออ กินโลดพนะแขกว่า ทำอาหารจนถึงกี่ทุ่มคะ
ตอนนี้ 5 ทุ่ม 45
5 ทุ่ม 45พี่เตยอยู่ไหน
พี่เตยไปกินน้ำ
เตยไปกินน้ำพี่เตย พี่เตยไปกินน้ำไปโอเคอาบน้ำนอน แยกย้าย เจอกัน tomorrow
Goodbye, goodbye, goodbye.
ใครอยู่เสือไล่ที่จะทนาไก่กันนะ ยาวขอไก่ได้ขนาดที่ง่ายค่ะ
อย่างจะมองงามยิงอันนี้ก็ได้
ง่ายๆเลย
เจีย ฟิล์ม เจ้าเขาสอบแตก
คนทางเดียวกัน
ช่างเลย
กระโพดเขาเนาะเอาลูกกระได
โอ้
ที่หักคักแต่ ที่หักคักแต่ผู้นี้ หักโคตร บักคำ บักคำของคุณปู่ โดนเท้า
มา
แล้วก้มซะน่ะ ยังไงเดี๋ยวยังไงขวดละบ่ ยังไงขวดแล้วเอาเขาขวดแล้วค่ะเขาขวดตะกอนมูพุ่น อาจอยอาจอยปะเนี่ย เด็กๆขวดแล้วบ่ลูก อาจอย
ดูบทจอย
เบิ่งมาลำไฟยิ่งมานี่ อาจอยมาลำไฟยิ่ง อยากก็มาจับหมอไปให้แน่
โอ้ยเขาตกแตกลงเยอะเปล่า
ควบคุมเขาตกแตก โอ้
ขาบ่เป็นขาข่อยเด้อ เอาแว่นพ่อลูก
โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะเขาตกแตกเข้า สวัสดีค่ะทำอะไรทำไมต้องแต่งขาวคะ
เพราะว่าอยากแต่งค่ะ
อยากแต่ง
อยากบวชค่ะ
บวชค่ะเป็นบวชแม่ขาวให้คุณปู่นะคะสามสาวค่ะ
อันนี้เครื่องไม้
เงื่อนไม้เอิ่นปราสาทผึ้ง ปราสาทผึ้งปราสาทผึ้ง ของปู่เพ่ง บ้านไม้ค่ะอุปกรณ์ครบอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวเฮ็ดครัวเองพร้อม
เหลืออะไรนะ
เหลือรถปอร์เช่
โอ้ยลัมโบ
และลัมโบเอาว่าลัมโบกินี่มาด้วย
นี่อย่าลืมเขียนยี่ห้อ
สาวงามต้องไหมคะ สาวงามต้องมีไหม สาวงามบ้านหน้าผาง ทำอะไรเด็ก
ใบเตยทาบเอา
ๆวาดรูปอะไรคะ
วาดรูปอันนี้ทีวีอันนี้โทรศัพท์
อ๋อจะเอาใส่บนปราสาทผึ้งให้คุณปู่ วาดโทรศัพท์ด้วย
พี่เตยทาบเอา
อย่าฟ้อง คุณปู่
ศิลปะไม่ว่า
คุณปู่จะโทรมาหาไหม
โทร
โอเคค่ะ
ปู่เดินมาเลยจะวาดแคล
โอเคค่ะ คุณยาคะหนูขอโทษนะคะ
จ้า ไปหมุนมอไปไทยพอบาทนี่รีบข่าวไปไง
โอ้ยกินข้าวต้มนี่พอ อันนี้แจวเด้อ
ปูเพลงประจัน
อันนี้อัน
องุ่น
องุ่นก็มี
หมักสมก็มี
ไก่ก็มีเต้ดีดังๆแกงเห็ดก็มีใส่หวายเออโอ้ ขนมยูโรก็มีแลคตาซอยก็มียูโรอันแซ่บนะ
มักช็อกโกแลตบ่
นี่ส้มรสช็อกโกแลต แซ่บหลาย มักอันนี้แซ่บอยู่
อันนั้นบ่แซ่บบ่ อันนั้นกินดูไง <laughs> เอลเซ่น่ะกินดู
เออ
ไป
เขาเอาใบแม่นบอก
ถ้วยทุกอย่างเลยค่ะ
ไปล้างมองไหน
ล้างนี่ก๊อกพื้นขางทางนั้นค่ะ กระตุ่มมันหลุดบ่
มันเป็นลูกตะกัว
หัน เออ
นี่แหละดังตัวเดียว เบิ่งดูเที่ยงก็หันก็หัน
เอาปากมันสิเปื้อนเลย
มันบ่ติดแสงก็มืด บ่ไปไส
โอ้ย
พูด
หูฟัง
มันเบาขึ้นเรื่อยๆอุปกรณ์ก่อขวางของมนุษย์ต่างดาว
น่ะไอ้นั่นกลาง
ใส่รถยินเนี่ย
วงเลยจับถุงเอาก็ได้
ตรงว่า
ต้นอยู่
ต้องเป็นยังไง
ว่ามันก็เป็น เปลี่ยนระยะไว้
เป็นระยะทำนี่แล้ว
มันเป็นพักอยู่ ตัวนี้คันนี้ดิรถเดือนมันเป็นขันเป็นขันอันนี้
เสมอไหม
โอ้ตาม
เออท่านพี่
เลย
มีอะไรก็กลัวได้ผู้เฒ่าเว้ย
อันนี้คือจังบินบิน
หมุนบ่หมุน
ชิดชิด
ไอ้ที่นั่งลงมาดิ
อย่าเป่าลากเด้อสิบิน
เอาเขาได้หนิ
อย่าลากอย่าลาก
จะพาจะพาเอายกเอาเดี๋ยวเด้อ
ไหนซิมกวดตัว
ไม่เห็นอยู่
ห้องกวดไปกวดมันตั้งซื่อ
เดี๋ยวคนใส่เลย
มาเถอะมาเถอะว่าใจอยู่ที่จังไหนเนี่ยตอนนี้
ๆอันนี้ออก
ก็เมื่อยอยู่ก็
โอเคเอาก่อนม้วนเข้ามา
มีรถยกอีกต่างหากขึ้นไป เสียหมื่นกว่าบาท20,000 20,000 20,000กว่าอยู่บ่ใหญ่ปานนี้หรอก
ก็สิหมื่นกว่าตัวคันว่าเขามาเฮ็ดให้
ซื้อมาข้างหน้า ไก่ซื้อมาข้างหน้า เออ ไก่ซื้ออยู่ด้านหน้า อันนี้หลายซื้อ
โอ้พ่อใหญ่มาได้ งานอยู่ได้
ไปบ่
พญายอดฮอนี่บ่ พญายเพ่งเฮานี่บ่
โอ้เพิ่นเอาคือกันกับพ่อใหญ่ยอดหอนี่เนาะ
แม่นค่ะ
พ่อใหญ่ผู้ถือ
โอ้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  หงายหรือความหงายบ่ความบ่
ว้าแบบนี้คือสิ่งที่กันไปเนาะ
บ่ เล่น
มีน้ำกินบ่ครับผมพอกินแล้ว
ทำไมมันคือบ่คือกันมันบ่เสมอเลย
มันบ่ซ้ำกันเลย
มันบ่รับกันนะ
ว่าสั่น ว่ารับแบบไหน
ไปไหม สายไฟเด้อ
เสียมือสิโลดนะ
สิเลียนมา
ตั้งซื่อๆบ่ตั้งซื่อ
เขาจะขึ้นไปยาบ่เบี้ยวเอียงปะสุบอกแม่เอียงมาทางพี่ค่ะ ไปทางด้านขวามือของอาซิดอีก ไปขวามืออีกค่ะ
ๆโอ้ใส่
พี่อุ้ยไปดู
เขาบ่เสียบเล็กกันหมดหาแนวมาเสียบกันหมดควรยังปางอยู่มันมีคู่อยู่เลย ควรยังปางอยู่
ปกติเขามีเหล็กเสียบ มาแล้วก็บอกลงมา
<laughs>
ลง พอใหญ่เพ่งปากจัน
เวียงงามแดงมาสิ
โอ้ย มื้อวานมันบ่แม่นมา มีแต่เฮาได้ เป็นหนองหูมาเบิดบ้านเบิดเมืองได้ บ่มีแต่เฮามา เบิดตาย้านดอก ตีบักเดิก ตี 3 หมู่ก็มาสนั่นอยู่
ย้านหยังบ่มี
จังว่าแล้ว บ่ได้มาผู้เดียว
ว่านี่แหลมตายข่อยนี่ ขี่เฮือมานี่ เมือหน้า ขี่มาแต่เพิ่นก็คือ ย้านแต่สะพานทับหัว
เจ้าขายขายเอามัน
เรื่องหยัง
จุดมันอยู่
รักษาลูกหลานอยู่ดีมีแฮง ติดตามข่าวถึงแล้วไปเลย คิดนี่ไปนี่
ครับ ครับ มานำพ่อใหญ่ว่างลง
ครับ เอาลงให้เลย
อ๋อ คอยเข้าไปเป็นออก
พ่ออยู่เบื้องขวา ลูกสาวอยู่เบื้องซ้ายอ่ะ
อ้าวยกเคียงกันนี่ละ
ไป อยู่ดีมีแฮงเด้อ เดี๋ยวจะมาหาดูๆ ดอก แต่ว่าปู่บ่ต้องมาหาหนูดู
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าจะเป็นประมวลภาพพิธีการเด้อค่ะ ในการฌาปนกิจศพคุณปู่เพ็งประจันค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมติดตามรับชมกันเด้อค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในเด้อค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ